เอาละครับผม สวัสดีครับพบกับช่อง Model Shop All cartoon กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้จะมาเปิดลังใน อี พี ที่ สิบสี่ นะครับผมก็ขอบพระคุณเพื่อนๆนะครับที่กดติดตามกันเข้ามานะครับผมแล้วก็ช่วยกันกดไลค์ให้คนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับผมอ่ะก็มากรีดลังกันเหมือนเดิมนะครับผมทำไมวันนี้ลังมันมาแปลกๆจังเลยฮะมันหน้าลังเหมือนแบบจ่ามาในไทยเลยใช่ไหมเพื่อนๆเออเหมือนจ่ามาในไทยเลยเนาะอ่ะโอเคไม่เป็นไรครับเราจะมาอัปเดตกันว่า รอบนี้เนี่ยจะมีของสินค้ารายการไหนเข้ามาเพิ่มเติมกันบ้างนะครับผม ทีเด็ดวันนี้มีหรือไม่ครับเปิดมาเป็นอะไรเป็นอะไรเป็นกระดาษขอบคุณครับ ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยฮะอ่าเปิดมาดีๆครับเป็นอะไรเอ่ยอ่ามีงานกล่องมาด้วยอุ้ย bubble อย่างนี้เต็มเลยอ่ะโอเคไม่เป็นไร ชึบ เปิดมาครับแกะ bubble ให้เรียบร้อยนะครับผมบุหล่นเลยไหมเป็นงานโชโดมือสองนะครับผมก็จะเป็นเซเบอร์นะครับนี่จะเป็นร่างที่อ่ามอเตอร์ไซค์นะที่ชอบไปขี่กันแล้วก็นี่เป็นร่างของสีเขียวนะครับผม อ่านี่เป็นร่างนี่อ่านได้เลยนะอะไรนะบูซันหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมอีกร่างหนึ่งก็จะเป็นนี่นะครับแจ็คเคิลนะครับผมอ่าโอเคต่อไปจะเป็นอิจิบันคุจินะครับผมอ่าคอสเซเบอร์สวยมากตัวนี้ ต่อไปเป็นรายงาน บี ซี อาร์ นะครับผม นี่ใครๆชอบที่แบบว่าอยากจะแยกฟอร์มมาประกอบอะไรกันนี่ตอนนี้มีมาเพิ่มอีกสองตัวนะครับผมถ้าเป็น บี ซี อาร์ เหมือนกันนะไม่หักไม่กาวนะครับเพื่อนๆต่อมาเป็น Build Genius Form งาน อาร์ เค เอฟ นะครับผม Rider Kick Figure นะครับอ่าถ้าที่เช็คนะครับผมจะเป็นสินค้ามือหนึ่งนะฮะเทปไม่มีการกรีดนะครับผมโอ้โอเคเลยใครเก็บนี่สบายใจแน่นอนนะฮะ ชึบต่อมาเป็นอะไรโอ้เป็นงานอนิเมะนะครับผมน่าจะเป็น Sword Art Online นะครับ อ่าปึ๊บเปิดมาเป็นอะไรต่ออีกอันนึง ก็ยังอยู่ใน Sword Art เหมือนเดิมนะครับผม ก็อีกต่อมาเป็นอะไรฮะเป็น คุโรบุตะเอ้ยไม่ใช่ฮะคิริโตะนี่นะฮะโอ้โหพูดถึงคุโรบุตะนี่หิวขึ้นมาทันทีเลยอ่าต่อมาจะเป็นเมื่อกี้ลายสลามปะหรือว่าเป็นอยู่ใน Sword Art กับเพื่อนๆใครรู้คอมเมนต์มาทีนะอ่านี่จะเป็น part กล่องของโชโดที่เป็นอะไรนะครับผมอ่าซึ่งแน่นอนว่ามี part อยู่แล้วนะฮะอ่าเป็นรีไวท์ ที่เป็น Shark Genome นะครับผมที่เป็นฉลามนะเมกาโลดอนนะฮะทั้งรีไวท์และไวท์นะครับผมก็ได้แรงบันดาลใจมาจากดีเคนะฮะอันนี้ก็เป็นรีไวท์อ่าที่เป็นเดนโอฟอร์มนะครับผมจำจำรู้สึกจะเป็นแมมมอสนะฮะจะไม่ผิดอ่านี่จะเป็นเป็นเป็นชุดเกราะนะครับผมเป็น part ต่อมาเป็นอะไรที่เด็ดเป็น เดสตีมมือหนึ่งครับผมเพื่อนๆโอ้เดสตีมมาแล้วมือหนึ่งนะฮะหลังจากที่ครั้งที่แล้วได้มือสองมาแล้วนะรอบนี้ได้มือหนึ่งมาเลยอ่ะ เป็นไงเป็นไงคิดว่าหมดหรือยังอ่ะเพื่อนๆคิดว่าหมดหรือยัง อ่ามาต่ออีกกล่องหนึ่งเลยละกันนะครับผมจะเป็นอะไรเอ่ยนะฮะ ปึ๊บกรีดลังมาเลยนะครับเพื่อน ปึ๊บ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 ก็ยังไงก็มันเหมือนน้อยไปใช่ไหม เออมันมันเหมือนน้อยไปนิดนึงนะแล้วก็กล่องเนี่ย มันยังไม่ใช่แบบกล่องเป็น big size แบบเซอร์ไพรส์อะไรแต่ข้างในเนี่ยจะลุ้นหรือเปล่าจะเด็ดไหมจะเด็ดดวงไหมฮะกล่องกล่องเป็นแบบกล่องไปรษณีย์ไทยนะแต่ข้างในกระดาษหัวใจญี่ปุ่นนะครับผม อ่าสอดไส้ made in Japan นะฮะโอ้โหกระดาษนี่แบบกลิ่นญี่ปุ่นมาเลย อ่ะโอเคมาเป็นอะไรเอ่ย เป็นกล่องสี่เหลี่ยมอ่ะเพื่อนๆ อืมเป็นอะไรวะไหนดูซิ เอออุ๊ยกล่องใหญ่อยู่นะเนี่ย เป็นอะไรครับเป็นอะไรครับ อือแกะยากเหมือนเดิม โอเคครับเป็นหน่วยเสกนะครับผมก็น่าจะเป็นงานจุดขยับหกนิ้วนะครับผมก็ชึบมาเรียบร้อยนะครับเป็นงาน ซี โอ อาร์ นะครับผมถ้าว่าใครคุ้นๆก็คือเป็นงานเหมือน Cast Off อะครับที่ไปเป็นของงานคาบุโตะนะอันนี้เป็นหน่วยเสกนะครับผมซึ่งจะมีอุปกรณ์ตามนี้เลยนะฮะนี่นี่มุมบนซ้ายมือเลยจะมีปืนมีแบบ ค่อนข้างที่จะล้ำนะล้ำกว่า Figuarts อีกเพราะ Figuarts ไม่ให้มาขนาดนี้นะนี่หน่วยเสกมีอุปกรณ์หลากหลายมากมายเลยนะ อ่าถ้าที่ดูก็เป็นมือสองนะครับผมก็โอเคเท่านี้ครับผม ปุ๊บนี่เป็นเพจ Model Shop All Cartoon นะครับผมก็ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะ ยังไงก็เข้ามา F กันได้นะครับผม ไม่ Wallet นี้ไม่มีบวกยี่สิบนะส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นร้าน Shopee นะนี่นี่มีโค้ดส่วนลดให้เหมือนกันนะครับผมจัดนะอีกแป๊บเดียวก็จะหมดละ ก็เข้ามานะครับหาไม่เจอนี่ทักมาได้นะอ่านี่ก็จะเป็นช่อง Podcast นะครับผมเอาไว้พูดคุยเรื่องราวต่างๆกันล่าสุดก็จะมีจับเสือมือเปล่าเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมอย่าลืมเข้าไปกดติดตามและกดดูและกดหัวใจ กดไลค์นะครับผมอย่าลืมนะอ่านี่จะเป็นช่อง TikTok Shop ของทางแอดมินนะครับผมก็เจอกันนะครับจะมีไลฟ์สดตอนนี้พยายามรันให้ทุกๆวันอยู่นะครับยังไงก็ขอบพระคุณเพื่อนๆนะครับแล้วเจอกันครับผม